สวัสดีครับ หลายท่านคงมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของข้อไหล่นะครับบางครั้งบอกว่าแกว่งไหล่ให้แกว่งเยอะๆเนี่ยดีหรือเปล่า หรือบางครั้งท่านมีการปวดแล้วก็ปวดบริเวณของข้อไหล่แล้วก็ไปนวดเนี่ยมันจะช่วยได้มากน้อยขนาดไหนอย่างไรบ้างนะครับวันนี้เราจะมาเฉลยข้อเท็จจริงกันตรงนี้นะครับโดยปกติเนี่ยข้อไหล่เนี่ยของเราเนี่ยมันจะมีกระดูกของ ต้นแขนอยู่ตรงนี้ ซึ่งปกติที่เราเห็นเนี่ยในช่วงข้อไหล่ตรงที่เราเห็นตรงนี้มันไม่ใช่มีแค่กระดูกอย่างเดียว ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีกล้ามเนื้อแล้วก็เส้นเอ็นที่มายึดเกาะนะครับ ส่วนใหญ่ก็มีกล้ามเนื้อเนี่ยมายึดเกาะกระดูกของบริเวณของหัวไหล่ตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับสาเหตุของอาการปวดไหล่อย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือมีการบวมน้ำของเส้นเอ็นตรงนี้ หรือว่ามีการฉีกขาดของเส้นเอ็นตรงนี้นะครับบางครั้งก็อาจจะทำให้มีการฉีกขาดค่อนข้างเยอะก็ทำให้ปวดได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาอายุมากขึ้นเนี่ยปัญหาที่ตามมาอย่างหนึ่งก็คือตัวกระดูกของบริเวณของหัวไหล่ตรงนี้มันจะมีการเกิดกระดูกงอก เนื่องจากการมีการเสื่อมของกระดูกข้อเข่าข้อกระดูกของบริเวณของข้อไหล่นะครับพอมีการเสื่อมของกระดูกข้อไหล่ปุ๊บเนี่ยจะทำให้มีการงุ้มตัวของกระดูกลงมาพอมีงานงุ้มตัวของกระดูกลงมาปุ๊บเนี่ยเวลาอายุมากขึ้นเส้นเอ็นตรงนี้ก็มีการอักเสบมีการบวมน้ำเป็นการกระบวนการเสื่อมของร่างกายที่อายุมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราขยับเวลายกแขนขึ้นมาสูงที่ไรเนี่ยมันจะทำให้เส้นเอ็นตรงนี้มาเสียดสีกับกระดูกตรงบริเวณของหัวไหล่ตรงนี้ พอเสียดสีมากๆเข้าเนี่ยเส้นเอ็นบวมกระดูกงอกงุ้มตัวลงมา ก็มีการเสียดสีเสียดไปเสียดมาก็ทำให้เกิดการฉีกขาดมากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเวลาท่านแกว่งแขนเยอะๆถ้าเกิดแกว่งแนวราบปกติไม่ค่อยมีปัญหา แต่ถ้าเกิดสูงมากกว่า 90 องศาขึ้นไปเมื่อไหร่แล้วเนี่ยมันก็จะทำให้มีโอกาสที่เส้นเอ็นตรงนี้จะมาเสียดสีกับกระดูกตรงนี้มากขึ้น พอเส้นเอ็นมาเสียดสีกับกระดูกมากขึ้น ก็ทำให้เกิดการฉีกขาดขึ้นได้ง่ายขึ้นนะครับ อันที่2ก็คือเรื่องของการนวดครับหลายท่านบอกว่าเอ๊ะเราไปนวดดีไหมไปนวดเนี่ยเพื่อจะทำให้อาการปวดลดลง ท่าน นึกดูนะครับ เส้นเอ็นหรือกล้ามเนื้อเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเกิดไปมีการช้ำตัวของมันอยู่มากเนี่ยถ้ามีการช้ำอยู่มากๆ แล้วท่านไปบีบไปนวดไปคลึงเนี่ยมันก็จะทำให้อาการปวดมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นลองมาดูโมเดลนะครับว่าส่วนใหญ่ที่เอ็นมันขาดเนี่ยมันจะขาดกันอย่างไรบ้างนะครับเส้นเอ็นที่ขาดเนี่ยส่วนใหญ่นี้ก็เป็นกล้ามเนื้อลักษณะของกล้ามเนื้อบริเวณของหัวไหล่ที่เราเห็นอยู่นะครับส่วนใหญ่เส้นเอ็นที่ขาดเนี่ยก็คืออาจจะมีการฉีกขาดของเส้นเอ็นบริเวณตรงนี้ ซึ่งสาเหตุเกิดจากว่า1เนี่ยมีการเสื่อมของร่างกาย 2 ก็คือมีการเสียดสีของเส้นเอ็นกับกระดูกของบริเวณของข้อไหล่ตรงนี้ สาเหตุอีกอย่างหนึ่งที่มีอาการปวดคือบางครั้งเนี่ยอาจจะมีการเกิดแคลเซียมนะครับแคลเซียมไปงอกหรือว่าการเกิดแคลเซียมที่อยู่ในบริเวณของข้อไหล่ในกล้ามเนื้อในเส้นเอ็นตรงบริเวณตรงนี้พอมีแคลเซียมปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดมีการอักเสบของเส้นเอ็นขึ้นมาได้นะครับ นะอันนี้ก็มีการฉีกขาดของเส้นเอ็นนะบางครั้งเนี่ยเส้นเอ็นก็มีการฉีกขาดของเส้นเอ็นตรงนี้ที่ทำหน้าที่คล้ายๆกับเวลาขาดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยบางครั้งอาจจะมีลักษณะคล้ายๆกับป๊อปอายนะครับคือกล้ามเนื้อเส้นเอ็นตรงนี้ขาดออกมาก็มีเป็นรูปของกล้ามเนื้อเนี่ยขึ้นมาที่บริเวณของต้นแขนได้นะครับเพราะฉะนั้นท่านมีอาการปวดไหล่นะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยที่ถูกต้องนะครับก่อนที่ท่านจะไปนวดก่อนที่จะไปออกกำลังกายก่อนที่จะไปบริหารเพื่อยืดหัวไหล่ออกมานะครับการวินิจฉัยสำคัญที่สุดนะครับขอบคุณครับ